แล้วอิ่ม
พี่เอกมาช่วยชิมหน่อยแล้ว
พี่เอกไปชิมบ้างไป
มาชิมหน่อย
ขนมต้มไป เดี๋ยวให้พี่เอกชิมบ้าง
present ให้หน่อย
พี่เอกชิมดูบ้างไป
ชิมขนมต้มให้หน่อย
ไปไป
หมายความว่าเราไม่ชิมกันแล้วไง
เออนะเราชิมเฉพาะในโรงงานเฮ้ยอร่อยอะมันนะ
บอกพี่ยาแล้ว เอาชิ้นหนึ่ง
อร่อย พอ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 
เดี๋ยวไม่ confirm เดี๋ยวไม่แน่นอน
อร่อยแล้วพอแล้ว เอากล้วยแล้วกันกล้วยกล้วย อันนี้หนมกล้วยหนมกล้วย
อ่าฝากพี่เอกช่วยบอกพี่ยาช่วยล้างถังสีส้มนะคะ ถังมีรอยเปื้อนค่ะ
อ๋อได้ได้
ถังหิ้วถังหิ้วของ
อ๋อพี่ยาแหละจะบอกลูกน้องเสมอไอ้เคสไอ้เคสถังสีส้มมาถ้ามันเปื้อนเอาไปล้างก่อนนะ คัดด้วยนะ ตอนเย็นคัดด้วยนะเขาคอม เมนต์มา
FC F FC บอกมา
เออ
ให้ให้ให้ล้างด้วยบอกไอ้คือ FC ใส่ใจทุกอย่าง
ได้ได้ได้
เออ ดีจังเลย
อันเนี้ยคือเขาหวังดี
ใช่ FC ใส่ใจทุกอย่าง
ใช่
เขาหวังดีเขาใส่ใจเราเขาอยากให้พี่ยาปรับ
เขาบอกว่าเขามามาพี่ยาบ่อยมาก
ได้ อืมคนเริ่มมาแล้ว เฮ้ยวันนี้มีส้มโอสีแดงด้วยอ่ะ
อ๋อ
แคบหมู
พี่ยาครับ FC บอกว่าเอ่อไปร้านพี่ยาบ่อยมาก อร่อยทุกอย่างค่ะ แกงไตปลาอร่อยเหาะฝากพี่ยา ฝากพี่เอกช่วยบอกพี่ยาช่วยล้างถังสีส้มนะคะ ถังมีรอยเปื้อนค่ะ
อ๋อได้ได้
ถังหิ้วถังหิ้วของ
อ๋อพี่ยาแหละจะบอกลูกน้องเสมอไอ้เคสไอ้เคสถังสีส้มอ่ะถ้ามันเปื้อนเอาไปล้างก่อนนะ คัดด้วยนะ ตอนเย็นคัดด้วยนะเขาคอมเมนต์มา
FC F FC บอกมา
เออ
ให้ให้ให้ล้างด้วยบอกไอ้คือ FC ใส่ใจทุกอย่าง
ได้ได้ได้
เออ ดีจังเลย
อันเนี้ยคือเขาหวังดี
ใช่ FC ใส่ใจทุกอย่าง
ใช่
เขาหวังดีเขาใส่ใจเราเขาอยากให้พี่ยาปรับ
เขาบอกว่าเขามามาพี่ยาบ่อยมาก
ได้ อืมอันนี้ดีเลยนะ เป็นคอมเมนต์ที่ดีเลยนะ
ช่วยกันครับเดี๋ยวช่วยกันอะไรที่มันมันมันมีอะไรที่มันมันเห็นแล้วอาพี่ยาอาจจะไม่เห็นอย่างเงี้ยอ่า เราก็ช่วยกันดูครับ คือประมาณแบบว่า ช่วยกันแบบอ่าเตือนครับเรียกเตือนใช่ใช่ถัง
คนนี้ก็บอก
ที่เรียบร้อยแล้วพี่ยาบอกเรียบร้อยแล้วถังหิ้วถังหิ้วที่ใส่ของพี่ยาบอกเรียบร้อยแล้วนะครับมาได้เลยนะครับเดินสบายๆนะครับคนทยอยมาแต่ช่วงนี้นะ
มา เอาโมสีแดงไม่โชว์อ่ะ โชว์สีแดงดิ
ในเดือนตุในเดือนเนี้ยในเดือนเนี้ยกับเดือนพฤศจิกาเนี่ยกฐินจะเยอะ
กฐินเยอะ
โชว์สีแดง
เสาร์อาทิตย์ทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
โชว์สีแดง
กฐินจะค่อยในเสาร์อาทิตย์นั้นเลยนะครับ อาจจะอาจจะคนอาจจะไปกฐินกันเยอะนะครับ
ลูกละห้าสิบถูกมาก
ห้าสิบบาทลูกละ
ห้าสิบบาท
อุ้ย
โอ้ไม่เก้า
อยากเห็นเนื้อสีแดงอ่ะ
อยากกินเลย จองก่อน
คือลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ เนื้อนี้แดงกว่า นี้แดง อ่ะเดี๋ยวดูต้มโบสีแดงนะ
ผม ผมผมเอาห้าสิบสองลูกครับใส่ถุงไว้ผมด้วยนะ
นี่นี่มีคนซื้อแล้ว
ห้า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 สิบลูกหนึ่งค่ะ
ห้าสิบสองลูก
มีคน มีคนซื้อแล้ว เห็นไหมขายถูกสีแดง
อันนี้มันเป็นสีแดงเหรอครับ ทองดี
ทองดีทองดีมาแกะดูเนื้อก่อน ลูกละห้าสิบนะ
ผมผมจ่ายตังค์ไว้แล้วนะ เอาสองลูกนะครับใส่ถุงไว้ผมด้วยถ้าผมลืมฝากด้วยนะครับ
นี่ เดี๋ยวพี่ยาดูถ่ายดูก่อน
ไก่ย่างมาครับไก่ย่างมา
ส้มโอลูกละห้าสิบ
น่ากิน
ไก่ย่างมา
สีสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับกล้องก่อน เดี๋ยวชิมก่อนว่ามันหวานไหมส้มโอแดงส้มโอแดง
โอ้โหเต็มรถเลย เอ๊
เด็กนะ
ชิวชิว
อันนี้มันจะออกเปรี้ยวๆหวาน
อมเปรี้ยวอมหวานนะครับ ถ้าสีขาวหวานกว่าใช่ไหมสีขาวหวานกว่า
ๆ อร่อย
ถ้าสีขาวขายยังไงอะครับ
ส้มโอ อร่อยส้มโออร่อย
เลขกล้องนี้กล้องเท่าไหร่ครับ อันนี้ห้าสิบบาทหรอ
อันนี้ห้าห้าสิบ
งั้นเปลี่ยนใจเอาไปสีขาวสองกล่อง
ลูกละห้าสิบอร่อย
ชอบหวาน ชอบหวาน
อร่อยมาก ไป
พี่ระวังข้างหลัง
อันนี้ขนม ขนมอะไรนะ ขนมอะไรนะ ขนม อันละสิบบาท
อันนี้จะอมเปรี้ยวอมหวาน
โดนัทนมหมี อร่อย
แต่ขาวก็เหมือนกันขาวหวาน
ไป อันนี้หมูแผ่นทอด เฮ้ย ไม่มีจอเหรอ ทำไมอ่ะ
ของของโอเอาสีแดงนะคะพี่ ลูกหนึ่งจ้ะสวัสดีค่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ กินข้าวยัง
อันนี้หมูหมูหมู
ได้เลยนะ
ยังไม่ได้กิน
กองนี้ครั้งนี้ไม่ให้ไส้อะไรแล้วเนาะ
บ้าบิน บ้าบิน เดี๋ยวจะไปพี่อาจจะไปตอนบ่าย
ติ๊ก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 
ไปดูไหม
ได้ของอร่อยแล้ว
นี่อันนี้ขาหมู
ร้อนนะลูก
ขาหมูร้อยหกสิบบาท ข้าวขาหมูร้อยหกสิบบาทนี่กล่องอะไร
สวัสดีค่ะ
เออถูกอะกล่องละยี่สิบบาท มา
ต้องให้พาเจ้าของร้านไปก่อน
ถ่ายได้ถ่ายได้
ขออนุญาตถ่ายด้วย
มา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 
ขอบคุณค่ะ
จ้า มันเลยร้านนู้นมาแล้วย้อนกลับไปไหม
ได้
จะได้เดินโซนเดียวเลย
ได้ครับได้
แล้วก็ปลาหมึกปลาหมึก
ปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกย่าง
ย้อยย่อย
ไม้ละสิบบาทขายดีอันเนี้ยปลาหมึกย่างน้ำจิ้มดูน้ำจิ้มดิ ไม้ละสิบบาท นี่ก็สิบบาทเหรอลูก
รอบหลังไม่ได้ขับ
ฮะ
ร้านร้านนี้
ไม้ละสิบบาทเหรอ
ไม่ได้ขับแล้วนะไม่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 ได้ชิมคือคุยกับพี่ป๋องให้พี่ป๋องรับเลย
อืมอันนี้
ก็คือ
อันนี้ซาเลบี้
ต้องแล้วแต่คนชอบแล้วก็นี่นะครับใครที่มาแล้วเจอร้าน
ซาเลบี้ อันนี้ขนมตาล
ใจไทย
เอ้ยไม่ใช่ ลูกน้ำตาลสด
แกติ
น้ำดอกมะพร้าวสด
ว่ารอบหลังพี่ยาให้
แล้วก็เค้กเค้กเค้กสุดติ่งกระดิ่งแมว
ร้านค้าที่ ไม่ชิมแล้วไม่ชิมก็คือให้ให้
สิบบาทเหมือนเดิมนะ
ชอบหรือไม่ชอบอะไรแค่นั้น
ที่เนี่ยสิบบาทเหมือนเดิม นะสิบบาทเหมือนเดิม อันนี้รสช่อง วุ้นเป็ดก็มีนะวุ้นเป็ดอะ
ช่องวัดเจด
วุ้นเป็ดสิบห้าบาทเอง ช่องวัดเจดมีนะที่นี่
ตอนนี้
ขายชุดเท่าไหร่อะรถช่องวัดเจดเก้าสิบบาทรถรถช่องชุดละเก้าสิบอ่าห้าสามพันร้อยสาลี่สามห้าสามพันร้อย
บ๊ายบาย
นี่นะเขาขายดีกันนะ ขายดีไหมเมื่อวาน
เมื่อวานก็ดีไงพี่
อืม
ก็มาซื้อคนละสิบ
ทำไม่ทัน
เหลือเหลืออันเนี้ยเดี๋ยวสักพักก็จะแบบรอเดือนเอา อันนี้เตรียมทำไว้แล้ว
เขาบอกสาลี่อร่อยมากนี่ไง
ขอบคุณค่ะ
อ่าเขาบอกสาลี่อร่อยมาก อันนี้มันยังเช้าอยู่นะลูกค้า อ่าร้านน้ำส้ม ร้านน้ำส้ม เจ้าของร้านมาแล้ว
สวัสดีค่ะผมชอบคุณหนิง
อันนี้น้ำส้ม มากว่า ว่า
ครับคุณย่าไม่เยอะเท่าไหร่ครับกำลังมาทยอยมาวันอาทิตย์มา
ทำเลยทำป้ายร้านเราเองอะ่ะ
วันอาทิตย์ส่วนมากคนจะนอนพักผ่อนแล้วก็ตื่นสายๆครับแล้วก็จะน่าจะสายๆแล้วก็มาคิดกันว่าช่วงบ่ายจะไปไหน
นี่นะน้ำส้มของคุณหนิงนะคะ
อันนี้ร้านเค้กสิบบาท
แวะก่อนได้นะ
แม่ขายได้ไหม
ตอนนี้หน้ามันยังไม่ค่อยเท่าไหร่
หน้ามันไม่เยอะ
ไม่มันมันอ่ามันไม่ไม่หลากหลาย
เขาไปบอกพี่ก็ไม่กล้าบอก
อ๋อ
ต้องรอต้องรอให้
ใช่ พี่ก็ไม่กล้าบอกไงมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องเอ่อความเชื่อ
ก็ไล่ก็ทำทำไป อันไหนที่แบบว่าอยากให้เขาเปลี่ยนก็บอกเขา
ครับเป็นบาท
สิบบาท
สวัสดีครับ
อันนี้ขนมปังสิบบาท อันที่ใหญ่ๆก็หมดไปแล้วดิ
เนาะน่ารักนะ
ใช่ไหมอันใหญ่ๆมา
ใช่ค่ะ
สิบบาทสิบบาทด้านนี้เลยจ้า
อันใหญ่ๆ
ถ้าปังกลมของเราด้านในจะมีไส้
ฮะ
มาแต่เข้าไปตอนนี้
จ้ะ ไป
ขนมไว้ขนมโบราณก็มาแล้วนะ
ฮะ
ขนมโบราณก็มาแล้ว
ขนมโบราณก็มา สเต็กก็มาเลย
ผู้จัดการตลาดก็อยู่นี่ไง
สวัสดีครับผู้จัดการ
ขนมโบราณอร่อยจริงค่ะ
ช้า
เป็นเดือนต้องมาคุยกับพี่ป๋องนะ เห็นไหมมีคนตอบแทนพี่ยาตลอดเลยนะ ขอบคุณมาก ขอบ
กุ้ยช่ายลูกสดนะคะ มีมันแก้วมีเผือกมี
ยกให้เขาดู
นี่ เห็นไหมคะ อันนี้มันแก้วเผือกหน่อไม้ค่ะใช่อร่อยนะคะ
อ๋อ
เป็นแป้งนุ่มไส้ทะลักเลยค่ะ แวะมาที่โกดังพี่ญาคนรุมนะคะ
เอาร้านนี้มาพี่เอกคลุกหรือยังคลุกแล้ว
เที่ยวเลยค่ะ น้ำกำลังเคี่ยวน้ำเลยค่ะพี่
ขายไปกี่ขายไปกี่อันแล้ว
วันนี้ไปสองวันนี้กำลังเริ่มใหม่นี่ค่ะ
อ๋อ
ถุงละยี่ห้าบาทสี่ถุงร้อยเลยค่ะ
อ่า มา เอาไป
ค่ะ
กุยช่ายอะไรนะ
ไม่ใช่อะหมู
อะไรนะ
อุ้ยน้ำเสียงเลย
เขาบอกกุยช่ายน่าทานมาก
ไม่ใช่นะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าร้านนี้มาร้านนี้พูดเลย
สวัสดีครับครับไส้อั่วครับ
ขายอะไรขายอะไร
ขายไส้อั่วครับไส้อั่วไส้อั่วเชียงใหม่ครับ
พูดเลยพูดเลย
ครับขอเชิญขอเชิญคนอ่าพี่น้องบ้านเฮานะครับ มาช่วยกันกินไส้อั่วเชียงใหม่ อยู่ตลาดพี่ญาคนลุมนะครับ
เมื่อวานไม่เจอพี่ยาหรอก
อ่า มีขาของขายจัดนักครับ มีหลายอย่าง ขอเชิญแวะมาเที่ยวมาแอวกันนะครับ
เจ้า
จ้ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า
เจอกันเมื่อวาน
อันนี้เป็นอะไรไส้อั่ว
ไส้อั่วค่ะ
ไส้อั่ว
ไส้อั่ว
ไส้อั่วเชียงใหม่ไส้อั่วไส้อั่วปะต้อยครับ
ไส้อั่ว
ไส้อั่วเชียงใหม่
ไส้อั่วปะต้อย
ขอบคุณ
อันนี้ผัดไทยผัด
เชียงใหม่
เจ้าเจ้าเจ้า
ไทย
แอบขอแอบเลย
เดี๋ยวจ้าร้านอยู่ตรงนี้นะคะ
ผัดไทยผัดไทย
ครับขอบคุณครับ
ว้าว
ลานเลยครับห่อหมกสามห้าสามห่อร้อยครับใหม่ๆร้อนๆเลยครับ มีปลาช่อนปลากายไร้ก้างครับ
ห้าสามห่อร้อยหมกสามห่อร้อย
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ
กำลังไปจ้า
ห่อใหญ่มาก
พี่ยาจำผมได้ไหม
ใช่กำลังออกเลยเนี่ย
เขาบอก
น่ากินสุดๆเลยค่ะ
ชื่ออะไรล่ะ
ขอบคุณค่ะพี่จ้า
จิ้มดูไหม
อะไรครับ
มาเที่ยวโกดังพี่ญาคนรุมกันเยอะๆนะคะ มีของอร่อยมากมายเลยค่ะ
ไปขนมตาลก็อร่อยนะ ขนมตาลอร่อยมากเลยนะ
สวัสดีค่ะพี่หนึ่ง
คนเริ่มมาแล้ว คนเริ่มมาแล้ว
พูดยังพอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดียวคนนี้พอ
ยิ้มอย่างเดียว จ้าสวัสดีค่ะขายอะไรลูก
สวัสดีครั บ
ขายอะไรลูกขายอะไร
พระประกายค่ะ วันนี้ลงมือเองค่ะสวัสดีค่ะมาซื้อได้นะคะ มีปลาช่อนปลากายกระทงละยี่สิบบาทค่ะ วันนี้ไม่ได้ใส่ชุดไทยมาพอดีรีบออกจากค่ายไม่ทัน
แป้งของตาส้มนะครับ
เอาไปไปอ่ะร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ถ่ายแล้ว ร้านนี้ถ่ายแล้วเมื่อกี้ร้านนี้ถ่ายแล้ว
ค่ะจ้ะ
แล้วก็ลูกชุบ
สวัสดีค่ะพี่
ลูกชุบ
สวัสดีค่ะ
ลูกชุบก็ถ่ายแล้วนะ
ขายดีๆนะจ๊ะ
อ่าลูกชุบก็ถ่ายไป คนที่ใส่ทองเยอะๆอ๋อจำได้ <laughs> เขาบอกคนที่ใส่ทองเยอะๆอะจำได้จำได้จำได้โอ้ปะทู
จ้า นี่ค่ะใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใหญ่ๆจ้า
เท่าไหร่แพ็คนี้
อันนี้ร้อยหนึ่ง
อ่า
ถ้าอยากวันนี้ก็ร้อยยี่สิบ
ใหญ่กว่านี้มีด้วยเหรอ
จ้ะมีคนเอาไปแล้ว
อ๋อ มีคนเอาไปแล้ว อ่าร้านนี้
ที่โกดังพี่ญาคนรุมน่าจะรับหลายเจ้าเลยแหละ
ก๋วยเตี๋ยวจ้า 26 บาทค่ะทำจากข้าวใหม่คุณภาพดีเลยจ้า
อยากได้อะไรก็ติดต่อ
อืม
มาอุดหนุน26 บาทค่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยวไปเจอ
ไม่อยู่ตะคอพี่ยามามามา หมูกรอบ หมูกรอบ หนูรักพ่อ หนูรักพ่อค้าขายทุกอย่างเลย อ๋อพี่ยา หนูรักแม่ค้าขายกุ้งย่าง
อ๋อไม่รักขายกุ้งย่าง
หนูรัก แล้วก็มีแหนมแหนมแหนม
ขายพริก ขายพริกแถมแหนมใช่พริกเยอะมาแหนมดูเนี่ย
อ๋อ นะ
ดูสามเม็ดทุกอย่างให้ไปทำผัดกะเพราหรือไงก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห ใช่เดี๋ยวต้องแถม
ขายพริกแถมแหนม
ขายพริกแถมแหนม
เอามา อันนี้ทอดมัน ทอดมันปลากาย ทอดมันปลากาย ทอดมันปลากายอะไรนี่อะไรหมูย่าง
หมูย่าง
เฮ้ยเฮ้ยหมูย่าง
คอหมูย่าง
เขามองว่าผ่านฉันได้ไง เร็วๆ เอาร้านนี้ร้านนี้
ก่อนผมรับอยู่ตอนที่ผมเล่นขายที่รับพี่ยาคนรุม
หมูปิ้งโบราณโบบานนะคะ
แต่แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองลองทักดูส่วนตัวผมก็ได้นะ
ไม้ละสิบบาทนะคะ
เอามาร้านผลไม้ร้านผลไม้
นะ
ร้านผลไม้จัดเสร็จยัง
ปีไปทุกปีแหละมีคนบอกไปกิน
จ้าผลไม้นะผลไม้
อ่า
เอาไป
ค่ะ มีแต่ของถูกๆนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มันธรรมดา
อย่าไลฟ์อยู่ไลฟ์ใน TikTok
ได้เลยแจ้ง
อ่าร้านนี้ร้านนี้
แต่ว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะผมไม่อยู่อาทิตย์หน้าผมไปบุรีรัมย์นะครับใครอยู่บุรีรัมย์ไปกันได้นะผมไม่มีห้างมีห้างเตอร์นะ
ปอเปี๊ยะสดนะ ค่ะ มันมีปอเปี๊ยะสดนะกล่องละยี่สิบห้าบาท แล้วก็จะมีเป็นปอเปี๊ยะสด
ไปอุดหนุนน้ำจิ้มผมได้นะไปไปเจอตรงตัว
กล่องละสี่สิบบาท
เบียร์เลย
พูดเอง
มีลูกท้อมีถั่วต้มค่ะอะโวคาโดก็สุกราคาสวยนะคะ วันนี้
เมื่อวานกินแล้ว อร่อยเมื่อวานกินแล้วอร่อยมากเลย
วันนี้มีสุก
เอาไปเอาร้านนี้มั่งร้านนี้มั่งให้พูด ให้ดูก็พอ
ครับสวัสดีครับ
และชมแวะชิมก่อนได้นะเจ้าค่ะสวัสดีเจ้าค่ะขนมกงเจ้าค่ะสามเกลอเจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะป้า
และชมแวะชิมได้มีพุทราจีนและเม็ดเชื่อมด้วยนะเจ้าค่ะอย่ามันเป็นอะไรไม่รู้ขาว
พอมันหมดพี่เอก แบตหมด
ยามันน่าจะตัดไอ้นี่ไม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 ่ยังไม่หมดครับอย่ากลับไปที่เดิมเมื่อกี้ก่อน
สวัสดีค่ะ
ๆฝากร้านด้วยนะเจ้าค่ะ
กลับไปเมื่อกี้อ่ากลับไปเมื่อกี้อ่า
ค่ะขนมกงนะคะขนมกง
แล้วก็เลื่อนอันนี้ครับลงมาปุ๊บให้มันตรงกับอันนี้ มันตรวจสอบเราว่าเราใช้ AI หรือเปล่า
นี่ค่ะขนม
ทำมาใหม่ๆเลยเจ้าค่ะ
เอามามามา
ขนมคงอร่อย
ขนมอร่อย
หมูโลละร้อย
มีให้ชิมด้วยนะคะนี่ค่ะ
มีให้ชิมเจ้าค่ะ
ที่โกดังพี่ญาคนรุมค่ะ วันนี้มีของใหม่ๆมาเยอะแยะอร่อยเลยร้อยหนึ่งเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยจ้า มาได้เลยจ้า
โลละร้อยเดียวนะหมูอ่ะหมูอ่ะโกดังพี่ญาคนรุมมีหมูโลละร้อยอ่ะเดี๋ยวพี่ยา
ของกินหลากหลายมากมาเลยค่ะ ของอร่อยอร่อยจ้า
นี่นะหมูโลละร้อยเดียว หมูสดสด
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าร้อยเดียวค่ะ
ร้อยเดียวร้อยเดียวเอามานี่ลูกชิ้นพี่เอกนะเขาถามว่าลูกชิ้นยังอยู่ไหม
ไว้ดูก่อนได้นะคะ
เขาถามผมว่าเขาถามผมว่ารับเหมาลงทานได้ไหม
เอาไปดิ
อ๋อ
ผมมาจริงๆอะผมเมื่อก่อนผมก็ไปไปกระถิ่นอะไปบ่อยมาก
อ่า
แต่ตอนนี้บอกเสาร์อาทิตย์อยู่ที่พี่ยาไปยังไงเนี่ย
อ่า ไม่ได้ไปนะไป
ส่วนมากมันมันตรงเสาร์อาทิตย์ไง
ไปเฉพาะวันธรรมดา ปลาส้มสามสิบบาท ปลาส้มสามสิบบาท ชิ้นใหญ่อยู่นะวันนี้ เฮ้ยอะไร เฮ้ยขนมลืมลืม
เยอะขึ้นนะพี่ยา
เฮ้ยน่ากินน่ะ
ค่ะ
เฮ้ยดี
ยาชิมหน่อย
อยากกินไอ้นี่
ชิมหน่อยมุกเอาเอารวมๆเลย
ฟักทอง
นะขอ confirm อะ
เดี๋ยวชิมฟักทองให้ดูนะ
เป็นขนมไทยขนมต้ม
เดี๋ยวพี่ยาชิมฟักทองให้ดูว่าอร่อยหรือเปล่า
กล่องละยี่สิบบาทนะคะ
อืม อร่อย ฟักทองอร่อย อร่อย อร่อยอ่ะ ฟักทองอ่ะ อืม อืม อร่อยมาก พอแล้ว
มันมันกินมันอ่ะ
พี่ยาอิ่ม
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยชิ้นเนี้ย
อ่าเขาบอกอยากให้ชิมมัน
เขาไม่ได้ใส่แป้งไงเขาทำมันแบบหนูกินหนูแล้วจะเจอแบบแข็งแข็ง
ขนมมัน มันอะไรนะ
มันสำปะหลังนึ่ง
อืม นุ่มมาก อืม อร่อยมาก ขนม อร่อย อร่อย อร่อยจริง ๆ ขนม อืม อร่อย อร่อย เฮ้ย กล่องละยี่สิบเอง
อ่านี่
ป๊าด
ทำเลย
กล่องละยี่สิบบาทเองนะทุกคน นี่นี่นี่อร่อยมากเลย เฮ้ย อร่อยอ่ะ มันน่ะ
หนูบอกพี่ยาแล้ว เอาชิ้นหนึ่ง
อร่อย พอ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 
เดี๋ยวไม่ confirm เดี๋ยวไม่แน่นอน
อร่อยแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวไม่แน่น
เอากล้วยแล้วกันกล้วยกล้วย อันนี้หนมกล้วยหนมกล้วย
พี่กินอะไรไปแล้วเขาตาขนมต้ม
กล่องละยี่สิบ
ขนมต้มขนมต้ม
หนมต้มก็อร่อย
ขนมต้ม
พอพอพอ
หยิบหยิบ
เดี๋ยวชิมกล้วยก่อนนะ
หนูหยิบอ่ะอย่าเล่น เดี๋ยวตักไปจากนี่ก็อิ่มเลย
อืม ขนมกล้วย
ลูกเล็กๆก็ได้ลูกเดี๋ยวจะได้ไม่ต้อง
ขนมกล้วยอร่อย
เดี๋ยวจะอิ่มมากไงพี่ยาขออีกชิมหนึ่งอีกลูกหนึ่งลูกเดียว
พอแล้ว
อีกชิ้นหนึ่ง
ไม่ไหว
สุดท้ายสุดท้าย
กินไม่ไหวแล้วอิ่ม
พี่เอกมาช่วยชิมหน่อยแล้ว
พี่เอกมาชิมบ้างไป
พี่เอกมาชิมหน่อย
ขนมต้มไป
ชิมขนมต้ม present ให้หน่อย
เดี๋ยวให้พี่เอกชิมบ้าง พี่เอกชิมดูบ้างไป
ชิมขนมต้มให้หน่อย
ไปไป
หมายความว่าเราไม่ชิมกันแล้วไง
นี่นี่
เออนะเราชิมเฉพาะในโรงงาน
ยากแล้วช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เราชิมเฉพาะในโรงงานไง อื
อืมอันนี้นุ่ม
เป็นไง
อันนี้นุ่มไส้เยอะ
อืม อร่อย แล้วมันกล่องละยี่สิบเองอ่ะ เรื่องเรื่องอ่ะ
ลูกมันใหญ่อะ
อร่อยอ่ะ
นี่
กล่องละยี่สิบ
นี่ลูกอันนี้รุ่นลูกห้าบาทแล้วเนี่ย
อืม
มันใหญ่อะเนี่ย
ห้าลูกเนี่ย
อร่อย
อืมอันนี้อร่อย
อร่อยจริง
อันนี้หอม หอมมะพร้าว
เฮ้ยดีมากเลย
ขายอยู่ไกลพี่ยาหนูเลยให้ของมาขายที่
อ่ะ อร่อย มาทุกวันได้นะ อร่อยอ่ะ เอาขนมต้มมาลอง
อืม อันเนี้ย อันเนี้ย อันนี้ผมยอมรับเลยว่าอร่อย
เอาขนมต้มมาดูดิขนมต้ม
ขนมต้มเอาขนมต้มหยิบ
ก็นี่ขนมต้มนี่แหละพี่อยากกินอะไร
ว่าว่าจะไม่ชิมว่าจะไม่ชิม
พี่อยากกินอะไรเมื่อกี้
ยังไม่ได้ชิมพี่ยาชิมอย่างอื่น
ขนมต้มอร่อย
เขาบอกแล้วว่า
เออพี่ยาชิมอย่างอื่นไปมันอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
ขนมต้มอร่อยอ่ะ
เอาลองขนมต้มลองขนมต้ม
ที่อื่นหนูว่ามันแข็งอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวชิมก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดไป
ใช่เหรอ
หนูต้องพูดไปพี่ยาบอก
เอาได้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 เขาจะถ่ายรูปคู่กับพี่ยาเดี๋ยวรอแป๊บนะ
ไปเอาไปเอาถ่ายไปเดี๋ยวพี่ยากัดสักคำเอาพี่ยาจากมาถ่ายรูปกันแล้วพี่ยา
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
หนึ่งพี่ยามองกล้องครับหนึ่งสองสามลูกนะพี่ยาพี่ยาเอาเอาโทรศัพท์ลงนิดนึงครับหนึ่งสองสามโอเคครับผมเอา
อ่าเดี๋ยวพี่ยาจะชิมขนมต้มให้ดูนะ ขนมต้ม
ลูกใหญ่มาก
เดี๋ยวบ่ายยังไม่อยู่ว่าบ่ายไปมหาชัย
บายพี่ยาไม่อยู่บายบายนี่ขนมต้มนะเขาบอกอร่อยนักหนาเขาบอกว่าพี่ยาต้องชิมนะ อืม อืม สุดสุดๆอร่อยสุดสุดๆอืม อืม
เอ่อตลาดพี่ญาคนรุมอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีครับผม
กล่องละยี่สิบอร่อยสุดๆมาอร่อย อร่อย อืม อร่อยจริง
หมูที่นี่โลละร้อย
อร่อยมาก อืม อร่อยมากลูกค้า อืม
สวัสดีครับคุณนุชบา
อร่อยจ้า มาเลยมาเลย อืม
แม่ค้าเยอะไหมก็ประมาณ
อร่อยมาก อร่อยมาก
ที่ผมประเมินดูประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยล้านประมาณคร่าวๆประมาณหนึ่งร้อย
อร่อยจ้า มาลองชิมดู
สวัสดีสามร้อยเก้าท่านประมาณหนึ่งร้อยล้านได้ เพราะว่า เพราะว่าในเพราะว่าในโกดังเนี่ยที่เคยนับตัวมันเจ็ดถึงแปด
เอามาอร่อย ใช่
แล้วก็ด้านล่าง
คนไหนที่ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นจริงนะคำพูดเหล่านั้น มันจะย้อนกลับไปหาคนคอมเมนต์นะ ถ้าพี่ยาไม่ได้เป็นอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดอะเนาะไม่ได้เป็นอย่างที่คนที่คอมเมนต์แย่ๆมาเนาะพี่ยาไม่ถือสาเนาะ
อ้าว ปู่กลับแล้ว
คือถ้าเราไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะคำคอมเมนต์เหล่านั้นจะย้อนกลับไปหาตัวคุณเองนะ ขอบคุณมากที่ติดตามดูนะบ๊ายบาย
ทาง
รักทุกคนเลย
ทางทางวัดบอกแยกแยกกินเยอะน้ำยาย้อยแล้วที่บ้านเห็นกินแล้วอยากกินบ้างเหรอ
นะ อร่อยลูกค้าจริง ๆ มาชิมดู อร่อยมาก อืม
ทางบ้านคือน้ำลายตามนะ
ไม่บล็อกหรอก พี่ยาไม่บล็อก ให้เขาดูความประสบความสำเร็จของพี่ยาไปเรื่อยๆนะให้ให้เขาดูไปเรื่อยๆ แล้วก็คนไหนที่คอมเมนต์ไม่จริง
สวัสดีครับมาอีกแล้ว
หรือมันไม่ใช่เรื่องจริงอะนะพี่ยาก็ให้อภัยให้ทุกคนเลยนะ นะ ให้อภัยให้ รักทุกคนเลยไม่ว่าคอมเมนต์แย่หรือคอมเมนต์ดีนะรักหมดเลยแล้วก็คือเราเนี่ยไม่ได้ไปทำร้ายใครนะพี่ยามีแต่ความหวังดีตลอด คนไหนที่คอมเมนต์แย่ๆก็ถือว่า เป็นสีสันของช่องเราเนาะเป็นสีสัน แล้วก็คำไหนที่พี่ยาไม่ได้ทำน่ะ มันก็จะย้อนกลับไปหาคนที่คอมเมนต์แย่ๆนะ แต่พี่ยาให้อภัยนะ แต่ว่ากรรมอ่ะมันจะอภัยให้ตัวคุณหรือเปล่าอันนี้พี่ยาไม่รู้นะ ขอบคุณมาก อืม